สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาเครื่องขยายเสียง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนการสอนในสัปดาห์แรกๆนะครับของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงให้มันลึกซึ้งนะครับ กว่าที่นักเรียนได้รู้จักมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ นักเรียนบางคนก็เคยใช้นะครับ รู้จักแล้วก็บางคนก็เคยประกอบเครื่องขยายเสียงแล้วนะครับ ต่อใช้งานในบ้านหรือตามที่ต่างๆนะครับ ตามเทศกาลต่างๆวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักว่า เครื่องขยายเสียงจริงๆเนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ในเรื่องของ ลักษณะนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับที่ลึกซึ้งลงไปกว่าที่นักเรียนได้รู้จักนะครับ วันนี้ครูจะพาไป ทำความรู้จักกับวิชาเครื่องขยายเสียงนะครับ เบื้องต้นให้กับนักเรียนนะครับ สำหรับเครื่องขยายเสียงเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า amplify นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า amplify เนี่ย นะมันก็เลยเป็นที่มาเวลาเขาเรียกสั้นๆเขาจะใช้คำว่า amp นะครับ ที่เราเรียกว่า amp หนึ่งตัว amp สองตัวเนี่ยนะครับ ก็มาจากคำว่า amplifier นะครับ amplifier amplify แปลว่าขยาย พอใส่ er ก็เป็นนามก็คือ จะเรียกว่าเครื่องขยายเสียงนะครับ เรียกว่า amplifier นั่นเองนะครับ มาดูคำจำกัดความนะครับ เขาให้นิยามของเครื่องขยายเสียง ไว้อย่างไรนะครับเขาบอกว่า เครื่องขยายเสียงเนี่ยก็คือเครื่อง ด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ทำหน้าที่ในการขยายสัญญาณขาเข้า นะครับ สัญญาณขาเข้าก็หมายความว่าสัญญาณที่เราป้อนเข้าไปกับเข้าไปยังเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ขาเข้าต่อไปเนี่ยนะครับ เมื่อเราเรียนวิชาเครื่องเครื่องขยายเสียงแล้วนะครับ เราจะใช้คำว่า input นะครับ input เป็นหลักนะฮะแต่จะใช้คำว่าขาเข้านะครับ ให้มีให้มีความดังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งไปยังอุปกรณ์ขาออก หรือเราเรียกหรือลำโพง นะครับ ขาออกเนี่ยนะครับ ต่อไปเราอาจจะเรียกว่า speaker หรืออาจจะเรียกว่า output ก็ได้นะครับ ขาเข้าก็เป็น input นะครับ ขาออกก็จะเป็น output นะ นะครับ ก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่ขยายสัญญาณเสียงขาเข้านะครับ ให้ดังมากขึ้นและส่งไปยัง อุปกรณ์ขาออกหรือลำโพง output นะครับให้ เกิดเป็นเสียงขึ้นมานะครับ ลักษณะเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงในตลาดหรือในในในชุมชนเราเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเครื่องเสียงเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่นี้ครูยกตัวอย่างขึ้นมา อ่าตัวนี้ก็ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยนักเรียนเห็นดูเนี่ยนะครับอ่าก็จะเป็นเครื่องเสียงที่ใช้ตามงานทั่วไปนะครับ เครื่องขยายเสียงนะครับอ่าบางรุ่นก็อาจจะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ ที่เราจะเคยเจอเคยเห็นที่มันเปิดขายในพวกเว็บไซต์ออนไลน์เช่น Lazada ใน Shopee ต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีเครื่องเสียงซึ่ง อ่าสองตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวบนตัวล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของขนาด นะครับอ่าทีนี้พอมันมีเรื่องของขนาดเข้ามานะครับ มันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดนะครับ หรือคุณสมบัติของเขานะครับ ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนในเนื้อหาถัดไป นะครับ มาดูเรื่องของชนิดนะครับแล้วก็ประเภทของเครื่องขยายเสียงก่อนนะครับ ชนิดและประเภทของเครื่องขยายเสียงนั้นเนี่ยเราแบ่งได้หลายประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่าเครื่องขยายเสียงแบบหลอดสุญญากาศนะครับนะครับ นะครับหลอดสุญญากาศนะลักษณะก็จะเป็นหลอดใสๆในลักษณะนี้นะครับซึ่งเครื่องเสียงแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาจะยังไม่มีพวกแบบที่สองแบบที่สองเราเรียกมันว่าแบบทรานซิสเตอร์นะครับอ่ะย้อนกลับมาแบบที่หนึ่งนิดนึง แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเป็นเครื่องเสียงชุดแรกๆที่เขามีการผลิตออกมาเขาเป็นเครื่องเสียงรูปแบบหลอดสุญญากาศนะครับหลอดสุญญากาศก็จะมีลักษณะหลอดอย่างเงี้ย นะครับ หลอดรุ่นนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีช่วงหนึ่งที่เขา เลิกใช้เมื่อมีแบบทรานซิสเตอร์เข้ามาแต่หลังๆเนี่ยมัน มันได้รับการ นิยมด้วยความที่มีลักษณะเป็นความคลาสสิกแล้วก็วินเทจนะครับเขาก็เลยมีการพัฒนาเครื่องเสียงในรูปแบบของหลอดสุญญากาศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ที่เห็นจะชัดก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ราคานะครับเครื่องเสียงแบบสุญญากาศเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาที่สูง นะครับค่อนข้างมีราคาที่สูงนะครับด้วยความที่ว่ามันมันเป็นชุดเครื่องเสียงที่ดูมีความแปลกตาแล้วก็มีความคลาสสิกในตัวนะครับแต่ว่าความสามารถในการขยายเสียงขยายสัญญาณให้มีความไพเราะหรือให้ดังเนี่ย เขาก็ทำได้ไม่ไม่ได้แตกต่างไปกับชุดเครื่องเสียงที่เป็นแบบทรานซิสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงแบบนี้เราเรียกว่าเครื่องเสียงแบบหลอดสุญญากาศ นะครับ ส่วน อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นตัวที่ ใช้ทรานซิสเตอร์หรืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะครับเป็นอุปกรณ์ในการผลิตซึ่งข้อดีของการทำอันนี้คือทำให้ขนาดของเครื่องเสียงที่ ได้ขนาดของเครื่องเสียงที่เล็กลงนะครับนะเพราะว่าถ้าเราเทียบกับสองรุ่นนี้นะครับตัวหลอดเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่นะครับพอเป็นทรานซิสเตอร์ก็จะเล็กลงนั่นเอง พวกนี้จะใช้เป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็นพวก MOSFET ในปัจจุบันนะครับที่ทำให้ ขนาดของเครื่องขยายเสียงเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับแต่ความสามารถในการขยายเสียง แล้วก็ความไพเราะต่างๆก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับชุดนี้เราเรียกว่าเครื่องเสียงแบบทรานซิสเตอร์เป็นชุดที่พัฒนาต่อยอดมาจากชุดเครื่องเสียงแบบหลอดสุญญากาศ นะครับ ส่วนแบบที่สามอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะ อยู่ในช่วงยุคปัจจุบันนะครับยุคนี้ก็คือเครื่องขยายเสียงที่ใช้แบบวงจรรวม นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า ไอ ซี นะครับลักษณะของ ไอ ซี เนี่ยจะมีลักษณะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับมันจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กก็แล้วแต่แต่มันจะมีขาเยอะๆนะครับเช่นแผงวงจรเนี้ยก็คือแผงวงจรขยายเสียง ที่ใช้ ไอ ซี เป็นเป็นตัวขยาย นะครับที่ใช้ ไอ ซี เป็นตัวขยาย เมื่อเทียบกับแบบที่หนึ่งและแบบที่สองเนี่ยแบบที่สามที่ใช้ ไอ ซี เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็มีขนาดเล็กที่สุดเมื่อเทียบทั้งขนาดทั้งสามแบบนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ข้อดีคือจะมีขนาดเล็กแต่มันก็จะมีข้อเสียที่ตามมาซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการพัฒนา ไอ ซี ที่มีคุณสมบัติความสามารถในการทำงานประสิทธิภาพใกล้เคียงกับทรานซิสเตอร์หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ชัดเจนก็คือในเรื่องของขนาดที่มันเล็กลง ซึ่งมันเล็กลงราคามันก็ถูกลงเราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวนี้มันจะมีชุดวงจรขยายเสียงที่มันขายในในท้องตลาดในเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยที่มันมีราคาบางบางบางรุ่นเนี่ยราคาแค่หลักสิบบาทนะครับหลักร้อยก็มีนะครับราคาไม่สูงสามารถเป็นราคาที่จับแตะต้องได้เพราะฉะนั้นใครชอบวิชาเครื่องขยายเสียงอยากจะลองทำก็สามารถซื้ออุปกรณ์มา ฝึกทดลองได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเครื่องเสียงในในรูปแบบของ ไอ ซี ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะ ต่อไป ถ้าเราแบ่ง นะครับถ้าเราแบ่ง เครื่องขยายเสียงเป็นแบบ การจัดวงจรภาคขยายบ้าง นะครับเราจะสามารถแบ่งได้กี่ชนิดนะครับอ่าแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าแบบโมโนนักเรียนเคยได้ยินคำว่าโมโน นะครับโมโนหมายถึงว่านะครับเป็นเครื่องขยายเสียงที่มีช่องสัญญาณเพียงช่องเดียวเท่านั้นนะครับหรือสามารถต่อลำโพงได้เพียงหนึ่งดอกนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราสามารถต่อลำโพงได้มากกว่าหนึ่งดอกแต่เสียงจะเป็นเสียง มาจากภาคขยายตัวเดียวกันหมายถึงว่าเอาลำโพงสองดอกหรือสามดอกมาพ่วง ด้วยกันแล้วก็ต่อเข้าภาคขยายแค่ข้างเดียวนะครับแบบนี้เราเรียกมันว่าโมโน นะครับ ส่วน แบบที่สองนะครับอ่ะย้ำนิดหนึ่งนะครับแบบโมโนส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใน ชุดอ่าวงจร ขยายเสียงที่มันเป็นแบบ ไอ ซี ที่เราเคยดูจากข้างต้นนะครับอันชุดนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นโมโนนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกต่อลำโพงดอกเดียวส่วนใหญ่นะครับ แบบที่สองนะครับถ้าแบ่งตามชนิดของการจัดวงจรเราเรียกมันว่าเครื่องขยายเสียงแบบสเตอริโอนักเรียนก็จะเริ่มคุ้นชินกับคำนี้ขึ้นมากขึ้นนะครับเครื่องเสียงสเตอริโอนะครับ สเตอริโอก็จะเป็น เครื่องเสียงที่นะครับมีช่องสัญญาณสองช่อง สองช่องในที่นี้ก็หมายถึงว่าสามารถต่อลำโพงได้สองดอกนั่นเอง ดอกด้านซ้ายกับดอกด้านขวาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีดอกซ้ายดอกขวาหรือสองดอกแล้วก็ภาพขยายเนี่ยเขาแยกออกจากกันเนี่ยนะครับจุดนี้เราจะเรียกมันว่าเครื่องขยายเสียงแบบสเตอริโอนะครับแล้วก็เสียงที่ได้รับเนี่ยก็จะมีความเป็นมิติอ่า ความสมดุลของเสียงมากขึ้นนะครับโดยการฟังจากจุดที่เรานั่งหรือจุดที่เรายืนก็จะอยู่ระหว่างลำโพงทั้งสองสองดอกนะครับหรือสองข้างซ้ายขวานั่นเองเครื่องเสียงลักษณะนี้เราเรียกมันว่าเครื่องเสียงแบบสเตอริโอนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตานักเรียนก็อาจจะคุ้นชินเห็นไหมครับ มันก็จะมีเครื่องเสียงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีลำโพงข้างซ้ายลำโพงข้างขวา นะครับภาคขยายของเขาเนี่ยจะจะแยก จะแยกขยายด้วยกันก็คือข้างนี้ก็ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามารวมกันก็จะกลายเป็นชุดโมโนนะครับชุดโมโน นะนี่คือแบบสเตอริโอครับ อ่ะกับอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือ เราแบ่งตามชนิดของกระแสไฟฟ้าที่เป็นไฟเลี้ยงให้กับวงจรเครื่องขยายเสียง อ่าอันนี้ครูไม่มีรูปให้นะครับแต่แยกให้เป็นสามชนิดด้วยกันนะครับ อ่าชนิดที่หนึ่งก็คือเครื่องขยายเสียงที่ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับวงเล็บไว้นะครับว่าสามารถต่อกับอะแดปเตอร์นะครับต่อกับอะแดปเตอร์ในส่วนของ อ่าไฟเลี้ยงหรือแบตเตอรี่ได้นะครับอันนี้คือเครื่องขยายเสียงแบบไฟฟ้ากระแสตรงนะครับอะแดปเตอร์ก็คือท่านเรียนเคยเห็นเหมือนชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จแบตเตอรี่เป็นอะแดปเตอร์เก่าๆตัวดำๆหรือเป็นอะแดปเตอร์ที่เราใช้ชาร์จมือถืออันนั้นนะครับก็คืออะแดปเตอร์นะครับเราก็สามารถ เรียกเครื่องเสียงเครื่องเสียงชนิดนั้นว่านั้นได้ว่าเป็นเครื่องเสียงแบบ กระแสตรงนะครับส่วนแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องขยายเสียงที่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับคำว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยหมายความว่าเราเอาเครื่องเสียงตัวนั้นเนี่ยนะครับต่อเข้ากับไฟบ้านหรือไฟทั่วไปที่เราใช้ในบ้านครอบครัวนะที่มันมีปลั๊กไฟตรงไหนเนี่ยนั่นคือไฟฟ้าแบบกระแสสลับหมดเลยนะครับไฟตรงนี้ก็คือเป็นไฟฟ้ากระแสสลับขนาดสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็อยู่ตาม บ้านเนี่ยที่เราใช้ในบ้านนี่แหละนะครับก็ต้องเสียบปลั๊กทั่วไปนะครับ อ่ากับแบบที่สาม นะครับแบบที่สามเนี่ยก็คือจะรวมเอาแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง นะครับ เอาไว้ด้วยกันนะครับก็คือสามารถต่อได้ทั้งสองแบบสามารถต่อไฟฟ้ากระแสตรงได้สามารถต่อไฟฟ้ากระแสสลับได้ นะครับ อันนี้คือเรื่องของนิยามนะครับแล้วก็ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงนะครับมันถ้านักเรียนดูนะครับนักเรียนก็จะได้รู้ว่า เครื่องขยายเสียงเนี่ยมันคืออะไรมีกี่ประเภทนะครับแล้วเขามีวิวัฒนาการตั้งแต่เริ่มต้นของการสร้างเครื่องเสียงแรกๆจนถึงยุคของเครื่องเสียงในปัจจุบันเป็นอย่างไร นะครับนี่คือเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ทั่วไป ของเครื่องขยายเสียงครับ